เอาไอ้
สวัสดีค่ะมารีวิวเหรียญส่งมาจากคุณคุณดารากรนะคะค่ะ โอเค โอ้ ไม่มีอะไรมีอยู่ในถุงนะคะมาเทถุงออกมาอึ๊บ มีอยู่แค่นี้นะคะ โอเคมาดูต่อกัน ค่ะจาก เอฟ ซี ที่ชื่อคุณดารากรนะคะมีเหรียญอะไรมาบ้างโอ้โห เห็นถุงน้อยๆนึกว่าไม่มีอะไรโอ้โหถุงน้อยๆนะคะทุกคน
ไม่ใช่ของ ลูกไอเนียงเหรอ
พดด้วงค่ะทุกคน
เขายังมองเป็นไอ้หนุ่มไอ้หนึ่ง
พดด้วงโอ้
ไอ้นี่มันของ
ตาพระมหามงกุฎ
เออ
พระมหามงกุฎ
เออเขาก็มองเป็นไอ้หนุ่มไปเมื่อก่อนไอ้หนุ่มมันก็ตัวใหญ่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
โอ้ตาพระมหามงกุฎทั้งหมดเลยสามเหรียญเลย สามสามไม่ใช่เหรียญสิเม็ดเนาะพดด้วงไม่ได้เป็นเหรียญค่ะพดด้วงตราพระมหามงกุฎในสมัยรัชกาลที่ ที่สี่
โอ้โหเห็นไป
หรือตาประสาท
ขยับได้
ตาประสาทรัชกาลที่สามมานี่พระมหามงกุฎรัชกาลที่สี่หนึ่งเมตร
ขนาดนี้เขาลุกให้ ช่วย
หนึ่งเมตรรัชกาลที่สี่เช่นการตรามหามงกุฎสมัยก่อนเนี่ยเขาผลิตเขาตีมือนะคะทุกคนเห็นไหมคะ
เออไอ้ห่า
เห็นความบุบความบูดความเบี้ยวเขาเออแล้วแล้วแล้วมันจะมีงอกตรงนี้ด้วยนะอ๋อเข้าใจแล้ว พอจะเข้าใจได้ นึกออกป้านาเดาเองนะป้านาเดาเองไม่ได้มีไม่ได้มีเหตุผลป้านาเดาว่าน้ำหนักไม่เต็ม ถูกไหม น้ำหนักไม่เต็มสิบห้ากรัม
เราถึงบอกว่า
เขาเลยเอามาแต้มให้ได้สิบห้ากรัมให้ได้น้ำหนักหนึ่งบาทเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจริงไหมเดี๋ยวต้องต้องชั่งดู เพราะว่าน้ำหนัก
ถึงบ้านอ่ะ
น้ำหนักอ่าหนึ่งบาทต้องสิบห้ากรัมใช่ไหมคะแต่อันนี้ตาตอกแบบ
ไม่ใช่
ย้ำ
ไปถึงบ้านนั้นก่อนผมนานไหมก่อนผมเข้าไปอ่ะ
ตา พระแสงจักร พระมหามงกุฎ พระแสงจักรพระมหามงกุฎอันนี้ใช้ใช้แบบใช้มานานสึกมาก
เขาคุยแล้ว
สมัยรัชกาลที่สี่นะคะปัจจุบันนี้ก็โอ้เป็น เกือบร้อยปีเกือบนะคะ เอ๊ะเกินสิขออภัย รัชกาลที่สี่เกินร้อยปีเกินค่ะเกินเกินหนึ่งร้อยปีนะคะพดด้วง พดด้วงสามเม็ดนี้นะคะเกิน เกินหนึ่งร้อยปี
ทางเอง
โอ้แล้วมีนี่ด้วยโอ้เขาเก็บของรัชกาลที่สี่ค่ะทุกคน
เออ มา เขาว่า
เหรียญค่ะเหรียญรัชกาลที่สี่ค่ะ
หรือว่า
ช้างในพระแสงจักรนะคะ
ไม่รับสายใคร
พระมหามงกุฎแต่เขาสึกแล้วเนาะ
เขาบอกว่าออกจากรถ
เขาสึกมากแต่ยังไงก็สึกก็ยังเป็นเนื้อเงินอยู่เนาะยังไงก็ก็มีมูลค่าเป็นเนื้อเงินค่ะเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาใช้ขึ้นคอกันเห็นไหมคะเป็นวัตถุมงคล สุดยอดสุดยอดของวัตถุมงคลก็คือเหรียญเหรียญกระสาบพระเจ้าอยู่หัว มหามงกุฎ ช้างในพระแสงจักรอันนี้อ่าชนิดราคาหนึ่งบาทค่ะ เหรียญ
โอ้ยมาถึงวัดแล้วผมไม่กลัวหรอก
อันนี้เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สี่ช้างในพระแสงจักรพระมหามงกุฎและพดด้วง
งอแงหรอก
พดด้วง พระแสงจักรพระมหามงกุฎเช่นกันเนี่ยค่ะอันนี้ก็ด้านนี้ จะเหมือนจะเป็นด้านนี้นะคะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นด้านนี้ ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นเหรียญ
เราไม่ได้แล้ว เราไม่ค่อย
มาดูอะไรกันต่ออีกมีมีพดด้วง
ข้างในเนี่ย
อ่ะ อันดับแรกนะคะราคาบอกราคาก่อน ราคานะคะรับซื้อเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาท นะคะสี่ร้อยบาทเริ่มต้นถ้าเป็นสวยๆ ก็ราคาจะสูง สวยๆแบบอ่าไม่สึกอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ราคาแต่ถ้าสึก ถ้าสึก แบบนี้นะคะก็ได้ราคาเงิน เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดค่ะ
ไม่เป็นไร
รับซื้อเหรียญละ
พระใครก็รู้พระอะไร
ยี่สิบบาท
ไม่ว่าเรา เกือบพูดชื่อชื่ออะไรนะผู้หญิงที่นั่งข้างๆอ่ะ เออ เออแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
นะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด
เมียละเมียนเออนั่นแหละเขายังบอกว่าเขาบอกละเมียนนั่นแหละ ไปหาแล้วอย่าไปเลยอย่าไปครั้งแรกเขาว่าดีๆทำไมทำมาไปเรื่องให้จอบทำอะไรจะอะไรยังไงตอนหลังไม่ไป เพราะเขาเคยบอกให้ผมให้เบอร์
เนี่ย นะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑอันนี้ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทก็มามี ครุฑห้าบาทครุฑห้าบาทก็จะมีเก้าเหลี่ยม
แรกเราจะไปอำเภอมา
เก้าเหลี่ยมรับซื้อสามสิบบาท
ว่าโอ้รักษาแล้วที่นั่น
ครุฑตรง
อื่นแล้ว
เหรียญนี้ค่ะ
รักษาเขาดีจะตายไป
เหรียญนี้คือครุฑตรงครุฑ
ได้เบอร์ยังเก็บไว้
ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑเฉียง สองสอง
ครั้งเดียว
อันนี้ค่ะครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองรับซื้อสิบบาทครุฑเฉียงสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทค่ะเหรียญครุฑเฉียงจะมีสองพศค่ะสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละ
ไม่เรียก
สิบ บาท ส่วนเหรียญครุฑตรงนะคะ รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบ บาท ค่ะ จากคุณดารากรส่งมาขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถค่ะ อ่าจริงๆเหรียญเนี่ยนะคะ ทุกร้านรับซื้อใครๆก็รับซื้อนะคะ ขายใครก็ได้แต่เขาเขาเลือกที่จะมาขายให้ป้านาถแสดงว่าเขาเขาดูแล้วเขาไว้ใจป้านาถนะเขาถึงได้ตัดสินใจส่งมาขายป้านาถเพราะว่าเหรียญเหล่านี้นะคะ
เนี่ยมันกะระยะ
ขายใครก็ได้ ร้านใครก็รับจริง ๆนะคะ เนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ แต่ส่วนเหรียญนี้หลายร้านไม่รับค่ะ ป้านาถบอกเลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไมรับถูกจัง หลายร้านไม่รับซื้อนะคะ ร้านใหญ่ส่วนมากจะไม่รับซื้อค่ะเหรียญหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหง เหรียญหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหงป้านาถรับซื้อเหรียญละบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้น แล้วป้านาถก็ทำคลิปบอกบ่อยมากว่าเหรียญนี้อย่าเพิ่งขายนะ เพราะราคาเขาถูกมาก ราคาเพียงบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะคะ ราคาไม่สูงเลยนะคะ ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งขายให้เก็บไว้ก่อนค่ะ เก็บได้เก็บก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบขายค่ะ